สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจเจ้าหญิง Everest ค่ะ วันนี้ค่ะ เรามาส่งมอบนะคะ พี่อาร์มนะคะ แล้วก็พี่ก๊อฟนะคะ
ครับ
พี่เขาเป็นเอ่อเอ่อวิศวกรนะคะ แล้วก็มีบ้านที่สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีตัวเล็กด้วยหนึ่งคนนะคะ ลูกค้าของนุ้ยนะคะสวยมากเลยนะคะ บ้านจะสวยทุกคนเลยนะคะสำหรับพี่วิศวกรนะคะ โอเคนะคะ เรามาถามคำถามแรกเลยนะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะพี่อาร์ม
ครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ อ่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันมันสำเร็จนะครับเนาะก็ จริงๆ เอ่อเราก็จริงๆก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่าอยากจะได้อะไรอะไรประมาณนี้ครับก็พอวันนี้มัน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 ได้อย่างที่เราต้องการเนี่ยก็ก็ดีใจครับ
ค่ะ อืมค่ะพี่ค่ะพี่แล้วทำไมถึงเป็นเลือกเลือกฟอร์ด
เอ่อจริงๆก็ดูหลายค่ายอยู่เหมือนกันครับแต่ว่า
ค่ะพี่
ก็เอ่อ จริงๆ Ford เองก็เป็นเป็นใหม่เหมือนกันสำหรับสำหรับสำหรับที่จะไปใช้เงี้ยครับก็
อ่าค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ก็เลยอยากลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ด้วย Ford มัน
อืม
รูปลักษณ์ที่มันค่อนข้างสวยอะครับแล้วก็ ดูทันสมัยดีนะครับแล้วก็ option ของ Ford เองก็ค่อนข้างเยอะเงี้ยครับก็เลยอยากจะลองลองดูครับ
ลองดูเนาะโอเคโอเคเป็นเจนใหม่เลยนะคะโอเคนะคะวันนี้นะคะคำถามสุดท้ายเลยทำไมซื้อซื้อกับนุ้ยทั้งที่แบบเราแบบ
ครับ ครับ
เอ้ยดูที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
ครับ ก็จริงๆก็ดูดูมาหลายหลายที่เหมือนกันนะครับก็
<laughs> ค่ะค่ะไม่เป็นไรปกติค่ะพี่
ก็ต้องบอกงี้ว่า ดูดูมาหลายที่นะครับแต่ว่าก็ก็ดูเรื่องของอ่า อ่าโปรโมชั่นเรื่องของของแถมต่างๆที่ที่ทางฟอร์ดของเกษตรนวมินทร์ทางคุณนุ้ยเขาให้เนาะแล้วก็อ่าดอกเบี้ยเนาะเออเรื่องของดอกเบี้ยเองก็ค่อนข้างที่จะถูกที่สุดที่ที่ที่ผมหามาอย่างเงี้ยครับก็ก็คือก็ก็เลยต้องเลือก
ค่ะโอเคโอเคเออค่ะ
ทางทางของเกษตรนวมินทร์ครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือดูจากรีวิวอะไรแล้วก็ทางเกษตรนวมินทร์ค่อนข้างใหญ่ครับเนาะก็คิดว่ามั่นใจว่าถ้า ไปกับเกษตรนวมินทร์เขา คือศูนย์เขาค่อนข้างใหญ่ครับเราก็มั่นใจว่ารถเราก็จะเวลามีปัญหาอะไรพวกนี้ครับก็น่าจะ คุยได้นะครับ
ดีที่สุดค่ะ
ครับ
<laughs> โอเคนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะก็เป็นเกียรติของนุ้ยนะคะที่ได้ส่งมอบรถให้กับพี่อาร์มแล้วก็พี่กอล์ฟนะคะ
ครับ ครับผม
ก็ยินดีมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปต่อไปนะคะว่านุ้ยจะส่งรถที่ไหนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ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 ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวรอถ่ายรูปอ่ะพี่เอาเอาพวงมาลัยด้วยได้ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ให้ให้พ่อ
คุณแม่เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะคุณพี่เชิญได้เลยถ่ายได้เลยค่ะพี่
ถ่ายกันก็ได้ครับ